วันนี้ป้าจะมาฉีด ตัวนี้ให้มันเขาบอกว่า ร้านเขาแนะนำให้ฉีด ตัวนี้ใบใบให้ใบเขียว เพราะว่าต้นเล็กอ่ะ ต้นเล็กยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ป้าเลยต้อง ลองบำรุงใบมันอีกทีหนึ่ง ใบยังไม่เขียวมากยังเหลืองต้นเล็กอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ผลต้นใหญ่พอได้ ก็เลยต้องมาลองตัวนี้ ตัวธาตุรองอาหารเสริม ยี่ห้อนี้ลองดู ร้าน เกษตรเขา แนะนำให้ตัวนี้เลยป้าก็จะมาผสมน้ำยี่สิบลิตรต่อหนึ่งซอง เดี๋ยวเรามาดูป้า ผสมแล้วก็ฉีดกันเนาะเนี่ยป้าก็จะเทใส่ลงน้ำให้มันละลายก่อน ให้มันละลายก่อน โคนให้มันละลายก่อน รอให้มันละลายเดี๋ยวก็มาผสมลงถัง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาฉีดกัน แต่ว่าใบก็งอกอยู่แต่ว่า เขาขาด ขาดธาตุอาหารเสริมคราวที่แล้วเรา เราใช้ อะไรรากเน่าโคนเน่าเนาะรักษารากเน่าโคนเน่านี้ บำรุงใบอีกทีนึง ลองใช้ดูเนาะ ได้ผลยังไงจะ ส่งคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะลงคลิปให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆอยาก ทำตามข้อติ๊ก ตุ้ยนุ้ยนะปลูกไว้เชยชม เราไม่ได้ปลูกขายแต่เราปลูกไว้ดูเล่น กินได้ถ้าออกลูกก็ได้กินเนาะ ก็ออกหลายลูกแต่ว่า ก้านยังแห้งเนี่ยอันนี้คือต้นก้านยาวนะยังไม่โต <coughs> ฉีดรอบๆใบ ดูซิว่าจะ ดีขึ้นไหม เพราะว่าน้องเขาใช้ไอ้น่ะ ผงกำมะถันน่ะโรยรู้สึกว่าใบเขาจะออก โอ้ ผงก็โรยโรยโรยแต่ ใบมันก็ยัง แต่ไม่รู้ว่ากี่อัน เดี๋ยวดูต้นนี้ ส่วนต้นเล็กนี้อ่ะพอเราพอเราเอายาตัวที่ถ่ายไปแล้วอ่ะรักษารากเน่าโคนเน่าแต่ เขาก็ดีขึ้นอยู่นะแต่ใบเขา ใบเขายังเหลืองไง ก็เลยลองฉีดเสริมใบดูเนี่ยฉีดตัวนี้แหละ มีทั้งหมด สามต้น ที่เหลืองมากๆเลย ส่วนต้นที่อยู่ทางโน้นน่ะล่มอ่ะ ก็ได้ใช้ได้ ปกติเราก็ฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนที่เราหมักอ่ะ ฮอร์โมนเราหมักอ่ะเอาไม่อยู่ก็ลองต้องใช้ ตัวนี้ดูร้านเกษตรเขาแนะนำเนาะ ฉีดเก็บใบเลย ดูดิ เพื่อนๆมียาตัวอื่นดีก็ เขียนลงใต้คลิปนี้แนะนำป้าก็ได้นะ เผื่อป้าจะไปลองใช้ถ้ามันยังไม่ได้ผล แต่ถ้าป้าได้ผลป้าจะ ถ่ายคลิปมาให้ดูอีกนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านะ มีอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นเล็กๆอ่ะตาย ต้นนกกระจิบอ่ะตายแล้วไม่รอด ป้าฉีดเยอะไปเปล่า ฉีดทุกใบนะ <laughs> ฉีดทุกใบให้มัน เสร็จแล้ว ถ้าได้ผลยังไงป้าจะทำคลิป มาให้ดูอีกนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามชม ช่องป้าติ๊กตุ้ยนุ้ยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใส่หน้ากาก จะได้ป้องกันนะ ฉีดเสร็จแล้วก็มาถ่ายให้ต้นไม้ให้ดูว่าดูสิต้นนี้อ่ะใบเหลืองหงิก ออกยอดนะแต่ยอดไม่ค่อยอยากโตอ่ะ นี่มันออกใบอย่างนี้เลยค่ะนี่ ต้นมันพอเข้าหน้าฝนต้นมันก็จะกวม โคนจะเน่า นี่คุณนายตื่นสายออกดอกแล้ว สวนกล้วยไม้ค่ะ เช้าเช้าดอกไม้จะบาน สวยงามมาก ต้นนี้เอามาจากกทมของคิตตี้กำลังโต ดอกมะลิบาน อันนี้ซ้อนแต่ซ้อนไม่เยอะ อันนี้ไม่มีดอก อันนี้ออก ดอกเยอะ